เอาละครับ สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า King Legacy อีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาชี้แจงเรื่องอัปเดตใหม่แล้วก็แจกโค้ดไว้เหมือนเดิมนะ แต่ว่าคลิปแจกโค้ดทำไปแล้วนะครับ แต่อยู่ใต้ล่างคลิปนะ ถ้าคนใครที่มาดูคลิปนี้ยังไม่รู้โค้ดครับ ก็โอเคนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาเออสอนไปซื้อไซบอกนะฮะ ซึ่งไซบอกนี้พี่ได้มาแล้วนะครับ แล้วก็จะจะเออสอนนะครับเออไปเอาดาบ Bigmom ด้วยนะครับ แล้วก็มีอย่างหนึ่งคือผลกรรมนะซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการได้ทั้งหมดนะครับในคลิปนี้นะ ซึ่งก็เดี๋ยวผมจะสอนไปซื้อไซบอกก่อนแล้วนะครับ ซึ่งไซบอกเนี่ยเขาบอกไว้ก่อนนะว่ามีทั้งโลกเก่านะครับ แล้วก็โลกใหม่นะครับ ซึ่งโลกใหม่เนี่ยนะครับมันมีนะฮะ ซึ่งใครอยากจะไปดูก็ไปดูช่องพี่เบคได้นะครับ แต่ว่าที่ผมจะสอนนะครับคือโลกเก่านะ ซึ่งโลกเก่าเนี่ยมันง่ายกว่าเยอะเลยนะ ถ้าใครมาโลกเก่าก็ นะครับ แนะนำว่าให้มาโลกเก่าถือว่ามันง่ายกว่าเยอะนะครับ ไม่ต้องไปหาอะไรที่มันเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งเรือพาไปแล้วนะฮะ ซึ่งก็เกาะที่เราจะไปกันต่อไปนี้นะครับ เป็นเกาะที่ชื่อว่า Shark Man เองก็ตรงมาจากเกาะที่เรามาเกาะแรกนะครับ ตรงมาเลยนะท่านผู้ชม ตรงมาเลยนะฮะ ตรงมาเลยนะฮะ ตรงมาเลยนะครับ ประมาณนี้ มันจะมีเกาะมารีนเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างหน้านี้เราเป็นเกาะไอ้นี่เลยนะครับ ข้างหน้านี้เราเป็นเกาะไอ้นี่แล้วนะครับ เป็นเกาะ Shark Man นะครับ ซึ่งก็ เอ็น พี ซี ที่มันขายเนี่ยมันจะอยู่ข้างบนนะฮะ อันนี้ก็ต้องเอ่อขึ้นไปซื้อนะครับ ใครที่ไม่มีเก็บปวกก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับ แต่จะมีทุกคนแหละนะครับ เอาจริงๆโอเคผมก็กำลังขึ้นไปนะตอนนี้ โอเคครับผมมาถึงเกาะแล้วนะครับ เกาะ Shark Island นะครับ ก็เอ่อ teleport มาเลยได้เลยนะครับ โอเค มานี้นะครับ มันจะอยู่ข้างบนนี้นะฮะ อันนี้คือตัวขาย Half Robot เนี่ยนะครับ หรือว่า Robot เนี่ยนะครับ ไซบอร์กเป็นสิ่งมีชีวิตของมนุษย์และอื่นอะไรมานี้นะครับ ที่มันเขียนไว้เนาะนะครับ อันนี้คือจุดขายนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือจุดขายเลยนะครับโอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวไว้ก่อนแล้วว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวที่เกาะแรกแล้วกันเนาะ
ทุกคนต่างบ่นว่าสปอนเซอร์ของผมนั้นยาวเกินไปแถมมีคุณภาพ โอ้โห อย่างนี้ต้องได้เงินเดือนเพิ่ม
งั้นคุณโอนี่ไป ร้าน Crystal Shop ร้านขาย Robux ซื้อของต่างๆ ในเกมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
เฮ้ยช่วงนี้เนี่ยคือร้าน Robux ดีๆไม่ค่อยจะมีเลยนะครับ แถมยังโกงอีกผมนี่โดนโกงมาแล้ว โอ้เอาไงดี งั้นคุณร้านนี้เลยไปแล้วกันนะครับ ร้าน UmaruBux Shop หรือว่ายูมารุนั่นเองนะครับ เป็นร้านที่โคตรจะดีนะ มีระบบเติม Robux แล้วก็ระบบต่างๆอีกมากมายนะท่านผู้ชมนะก็ถ้าใครอยากเติมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับอย่าลืมใช้บริการกันด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ มาเดี๋ยวผมจะทำการ reset stat นะฮะตอนนี้ผมก็มีเอ่อค่าพลังนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ reset stat นะครับ reset stat ก็จริงๆแล้วผมต้องรีได้นะผมแค่อัพไปก็ได้นะครับเดี๋ยวผมอัพไปก็ได้นะครับอัพไปที่อ่าอัพไปที่อันนี้ละนะพลังต่อสู้โอเคไม่ต้องเสีย Robux เยอะนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำการรีวิวแล้วนะฮะถ้าถามว่ามันดีไหมผมจะบอกเลยว่าแม่งดีมากนะครับตอนนี้คือโคตรดีนะดีที่สุดแล้วนะครับในตอนนี้เอาตรงก็คือดีมากนะครับมัน revamp ใหม่มาเลยนะครับ ค่าแรกคือ Iron Boxing นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับ Iron Boxing นะฮะ ท่าสองคือ Air Shock นะครับ Air Shock นะฮะ ปั้ง โคตรไกลนะครับ เหมือน skill Smash นะฮะ ไกลมากนะครับ แล้วก็ skill C นะครับ ชื่อว่า Radical Beam นะครับ ปั้งนะครับ Radical Beam นะครับส่วน skill V เป็น Overload นะครับ Overload จะเป็นท่าชาร์จนะครับ ระเบิดออกมานะครับ เป็นนี่แหละนะฮะท่าชาร์จ ปั้งนะครับ จะเสีย damage ตัวเองด้วยนะครับ แต่สามารถซ่อมแซมได้คือการกดตัว E คือ self repair ได้เองนะครับ คือการซ่อมแซมตัวเองนะครับท่านผู้ชม นี่ครับโคตรเท่ อันนี้คือการซ่อมแซมตัวเองนะครับ ก็ไซบอร์กนี่ซื้อที่เกาะ Shark Island ครับ ในโลกเก่าแต่ว่าโลกใหม่คือ <laughs> ลึกลับมากเลยครับ แนะนำว่ามาซื้อโลกเก่าดีกว่าเพราะว่าง่ายกว่าเยอะนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ ส่วนดาบบิ๊กมัมนะครับ ดาบบิ๊กมัมนะครับในตอนนี้สามารถหาได้เหมือนเดิมนะครับ รู้สึกว่าจะเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมก็คือการตีบอสออฟนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ปรับโอกาสมากขึ้นนะครับจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ก็ทำการ remodel ใหม่นะท่านผู้ชม skill ดาบแล้วก็อะไรต่างๆคือ remodel ใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้คือโมเดลใหม่ของดาบนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชมโคตรเท่นะฮะ เท่มากนะครับ เดี๋ยว skill Z ผมจะรีวิวเรื่อง skill Z เป็น Hulk Blade นะครับ แบบนี้นะครับ เป็นดาบยักษ์นี่เองนะครับ ดาบยักษ์นะครับ Hulk Blade นะครับ โอเคเดี๋ยวผมรีวิวนะฮะ Hulk Blade เป็นท่าแบบนี้นะครับ แล้วก็ขยายดาบนะครับอ้าว <laughs> ตายเลยนะฮะ โอเค ส่วน skill X นะครับ เป็น Inferno Roar นะครับ เป็นท่า Inferno คือปล่อย Inferno ไปได้นะครับ แบบนี้นะครับ เหมือนเดิมนะฮะ ปั๊บนะครับ แต่รู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ โอเค Inferno นะครับ แล้วก็ Hulk Blade ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดฮาคิดูได้นะครับ มันจะเป็นไฟสีแดงแล้วนะครับ ไม่ใช่สีม่วงชมพูออกชมพูแล้วนะครับ มันเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็มันจะเปลี่ยนนี่นะครับ Z นะครับ เป็น Hulk Blade ประมาณนี้นะครับ X เป็น Inferno จะมี skill ไฟติดด้วยนะครับ นี่นะครับ ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะฮะ โอเค อันนี้คือดาบบิ๊กมัมนะครับ เอาได้เหมือนเดิมนะ โอกาสเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนผลยางนะครับ ผลยางนี่คือบอกได้เลยว่าโหดแน่นอนนะครับ ตั้งแต่อัปเดตมา คือก็ถามมันดีขึ้นไหมมันก็ดีขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าถามว่ามันเหมือนเดิมมากไหมก็เหมือนเดิมแค่เป็นทุกอย่างเลยนะครับ แค่เปลี่ยนบางอย่างนิดเดียวเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวก่อนแล้วนะครับ ก็มันจะผมจะรีวิวร่างธรรมดาก่อนคือผลยางธรรมดาก่อนนะครับ skill Z คือเป็น skill Z นะครับกำประมาณนี้นะครับ ปั๊บนะครับ skill X เป็นกำนะครับสองนะฮะปั๊บ skill C เป็นกำสามนะครับ นี่นะครับ ปั้งนะครับ ส่วน skill V นะครับเป็น second นั่นเองนะครับ second นี่ก็คือเป็นเกียร์สองนั่นเองนะครับ อันนี้คือเกียร์สองนะครับท่านผู้ชม ผมก็จะทำการรีวิวให้ดูแล้วนะครับ Z นะครับ ปั้งนะครับ skill X นะครับ เป็นเหมือนเป็นอากาศมากกว่านะครับเดี๋ยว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 ผม bug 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 ส่วน skill C นะครับกำสามนะจะต่อยรัวแบบนี้นะครับ แต่ผมว่า skill ธรรมดามันเท่กว่านะท่านผู้ชม ไม่รู้นะครับ skill เออของเกียร์สองประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเกียร์เกียร์สี่นะครับ แต่มันเขียนว่า third นะ มันเขียนว่า third ก็คือสามนะครับสี่นะฮะ ผมจะไม่ได้ว่า third นี่แปลว่าสามหรือสี่นะ <laughs> จะได้เป็นสามแหละ third นะครับ นี่นะครับ เกียร์สี่นะฮะ ท่าแรกนะครับกำ ปั้ง เหมือนเดิมนะท่าสองนะครับกำเดี๋ยวผมจะลองหาศัตรูให้ดูลาน ปับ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  ปับ <laughs> ประมาณนี้ครับผมคล้ายๆเดิมนะแล้วก็ skill สามนะเป็น skill กำแบบนี้นะครับต่อยรวมเหมือนเดิมนะ โอเคครับ ส่วน skill special นะครับ skill special ของเอ่อผลยางนะครับมันจะใช้ได้หลายอย่างนะครับ special อันนี้เนี่ยแบบเกียร์สี่นะครับถ้าเป็นของเกียร์สี่นะมันจะบินเหมือนเดิมนะครับ เร็วขึ้นกว่าเดิมด้วยนิดนึงนะฮะแต่ถ้าเป็นของเกียร์สองเนี่ยนะครับมันจะไม่ใช่นะครับเกียร์สองมันจะเป็นการ warp นะครับ teleport นะฮะประมาณนี้ครับ นะฮะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม warp ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แบบธรรมดานะครับแบบธรรมดามันจะเป็นประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชมถ้าเป็นธรรมดานะครับ มันจะเป็นการดึงนะฮะ ดึงนะครับประมาณนี้เหมือนท่าลิงนะเอาง่ายๆเหมือนลิงนะโหนต้นไม้อะไรประมาณนี้นะครับ ปึ๊บเห็นไหมมันจะเป็นการดึงแบบนี้นะท่านผู้ชมถือได้ว่าโคตรเท่นะครับ โอเคนี่คือการจบการรีวิวแล้วครับสำหรับสามอย่างนี้นะครับถือว่าโคตรดีแล้วก็โคตรทุกอย่างเลยนะครับถือว่าดีมากนะครับแล้วก็ถ้าใครเรียนอะไรอยู่ก็ขอให้สู้ๆแล้วกันนะครับเราจะผ่านประสบการณ์ที่ด้วยกันท่านผู้ชมฮะก็จะมีหลายคนที่ทำการรีวิวแต่ว่าอะไรหลายอย่างเลยนะครับแต่ว่าคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมไม่มีอะไรเยอะมากนะนะครับสำหรับคลิปนี้สคริปต์นี้ครับขออนุญาตลาไปก่อนได้เนาะท่านผู้ชมบ๊ายบายผมเจอกันนะครับ บ๊ายบายไปละ